เฮ้ยอะไรนักหนาเนี่ย ทำไมต้องโทรกันมาแต่เช้าวะ เฮ้ยไม่รู้จักเวลาเวลากันหรือไง
สวัสดีคุณคีม
อ๋ออ๋อสวัสดีครับ
คุณคีมพอจะมีเวลาว่างไหมครับ
ว่างครับว่างครับ ตอนนี้คือว่างสุดๆเลยครับ
พอดีว่า ผมอยากจะให้คุณคีม มารีวิวเกาะส่วนตัวของผมสักหน่อย จะได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับว่าแต่ที่อยู่ของเกาะตรงไหนล่ะครับ
อ่าเดี๋ยวที่อยู่เราจะส่งไป ผ่านคุณบัตรนะครับ และเรื่องค่าใช้จ่าย เกี่ยวกับอาหาร ที่พัก ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะออกให้คุณเอง
อ่าต้องต้องไปกี่โมงอะครับ
หกโมง สามสิบ
หกโมงสามสิบนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะออกไปนะครับผม เฮ้ยวันนี้มีงานแล้วเว้ย อ่า วันนี้เหมือนจะเป็นรีวิวเกาะด้วยพกตังไว้สักหน่อยแล้วกันผมว่าผมต้องเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่าไม่ เรียบร้อยชุดออกไปเที่ยววันนี้เอ้ยไม่ใช่ไปทำงานวันนี้น่าจะเตรียมของพร้อมแล้วนะ มีอะไรบ้างเอ่ยกล้องถ่ายรูป อาหารโอเค ประมาณนี้น่าจะได้นะเดี๋ยวเราไปบอกพนักงานเราดีกว่าพนักงานเราต้องดีใจแน่เลยที่เรามีงานสวัสดีทุกคนสวัสดีครับ คือวันนี้ผมมีงานที่เกาะส่วนตัวผมจะต้องไปรีวิวเกาะ ทุกคนคิดว่าไง
เย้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 ดีใจมากเลยดีใจมากเลยเย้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 
โอเคครับโอเคครับใจเย็นๆก่อนนะครับก็คือผมจะไปรีวิวหนึ่งวันนะครับผมหนึ่งวันหนึ่งคืนเนาะเอ้ยสองวันหนึ่งคืนนะครับผม คืออาจจะใช้เวลานานสักหน่อยนะครับฝากทุกคนทำงานที่เหลือด้วยนะครับแล้วก็อ่าฝากน้องซาร่านะครับดูแลบ้านด้วยนะโอเคไว้เจอกันนะครับ เย้วันนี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 ้ เออ วันนี้ออกไปทำงานข้างนอก ที่ทะเลรู้สึกดีใจจังอ่า แต่ก่อนจะไปเราต้องไปกดตังก่อนไหม โอเค เดี๋ยวเราไปกดตังก่อนดีกว่า อืม วันนี้อากาศดีจังเลย ฝนก็ไม่ได้ตั้งเขาว่าจะตก ดีจริงๆ ตันตันตัน ตันตันตัน ตัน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  ลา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 ขอบคุณครับโอ้โห วันนี้บอกเลยว่าผมพร้อมที่จะเที่ยวเอ้ยไม่ใช่ ผมพร้อมที่จะ จะอะไร ไม่มีอะไร เย่เฮเย่เฮ เย่ เย่เฮเย่เฮพร้อมที่จะเที่ยวแล้วพร้อมที่จะเที่ยวแล้วเย่เฮ รีบวิ่งหน่อยดีกว่าเดี๋ยวจะไปไม่ทัน ฮ่าฮ่าตานันนันนันนานานานันตาตานานาตา ตาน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 า สวัสดีครับคุณบาส
อ้าวสวัสดีคุณกีมไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ
นี่ก็แค่วันเดียวเองคุณบาส
แม่ถึงจะวันวันเดียวผมก็คิดถึงคุณกีมนะครับคุณไม่เคยมาใช้บริการผมเลย
วันนี้ไงวันนี้ไงผมมาใช้บริการแล้วโอเคผมว่าผมอยากจะไปที่ทะเลหน่อยครับ เพราะว่ามีคนที่ติดต่อให้ผมแบบไปรีวิวเกาะส่วนตัวครับคุณบัส
อ๋อเหมือนเขาจะติดต่อมาทางผมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณไปที่นั่นเลยให้คุณขึ้นรถก่อนเลยนะครับ
ได้ครับได้ครับเจอกันครับผม คุณบัสไปส่งผมเลยนะครับ ว้าว นี่นะหรอเกาะส่วนตัว เฮ้ย วิวก็โอ้ สวยงามดีนะครับ อืม ถึงเราจะเห็นแค่ด้านหลัง ก็บอกได้เลยว่าสวยงามนะครับ อือหือคนนั้นก็สวยนะครับ เราต้องยืนยันตัวกับใครอ่ะ นี่เหรอลุงเจ้าของเกาะ สวัสดีครับ
เออสวัสดีหลานเอ้ย ลุงเป็นเจ้าของร้านแห่งนี้ซึ่งผู้จัดการเขาก็ดูแลลุงเป็นอย่างดี
เออเดี๋ยวนะครับลุง คือ ผู้จัดการลุงนี่คือใครเหรอเขาติดต่อให้ผมมารีวิวที่นี่อ่ะแต่ผม ไม่รู้จักทั้งชื่อเขาหน้าเขาผมก็ยังไม่เคยเห็น
โอ้ยขนาดลุงอยู่มาเจ็ดสิบปี ลุงก็ยังไม่เคยเห็นหน้าค่าตาเขา แต่เงินเข้าทุกเดือน
อ๋อเหรอครับคุณลุง อืม ก็ อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้อ่าคือผมมาที่นี่เพื่อมาพักอะครับเพราะว่าผู้จัดการของคุณลุงอะให้ผมมารีวิวที่เกาะนี้
อ๋อเขาแจ้งเอาไว้แล้วแหละ เดี๋ยวลุงจะดำเนินการให้ อ่าห้องของเจ้าห้องของเจ้า ก็คือ
ก๋วยเตี๋ยว
เออไม่ใช่ ห้องของเจ้าห้องเจ้าจะอยู่ข้างริมเล ข้างห้องเก่าที่เก็บเอาไว้
เอ่อคุณลุงครับ น้ำมะนาวหน่อยไหม
เอ้ยอย่าหัวซาคนแก่เลยลูก
หัวซาเลยเหรอครับลุง
เอ่อเอ่อ เอ่อช่างลุงเถอะนะหลานเอ้ย
โอเคครับได้ครับลุง งั้นผมไปนะครับลุงเจอกันครับโอ้มาเดี๋ยวเราเริ่มถ่ายฉากแรกกันก่อนดีกว่าผมว่า อ่าเราจะเปิดตัวสวยๆยังไงดีวะเปิดตัวหน้าร้านลุงนี่แหละมาอ่าเทคหนึ่งสองสาม โอเคครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราได้รับเชิญนะครับให้มารีวิวเกาะนะครับผมซึ่งเป็นเกาะส่วนตัวของชายปริศนา ใช่ก็ไม่ได้เอ่ยนามไว้แต่เขาออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้กับผมในวันนี้ตบมือ นะครับก็คือวันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูว่าโรงแรมเขาดีจริงหรือเปล่าแล้วก็เกาะที่เขามาเล่นน้ำเล่นอะไรมันดีจริงหรือเปล่าเราจะมาดูกันในคลิปนี้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นท้องผมเริ่มหิวแล้วผมยังไม่ได้กินอะไรเลยก่อนออกมาผมว่าผมจะไปหาอะไรกินก่อนนะครับคุณลุงครับพอจะมีอาหารแนะนำไหมครับ
เอ้า แม่ถามถูกคนแล้วหนุ่ม ลุงน่ะมีทุกอย่างอยากจะได้อะไรลุงมีให้หมดเลยหลานเอ้ย
โอ้มีเยอะจริงครับลุงงั้นผมเอา กุ้งมาสักแปดก่อนละกันเนาะ กุ้งแล้วก็อ่าปูแล้วกัน โอเคเหมือนตังเราจะหมดละ ย่อยตังสักหน่อย ถึงค่าอาหารก็จะออกให้แต่ผมก็เกรงใจผมว่าผมออกเองดีกว่านะครับโอเคครับแหมอาหารที่นี่ก็ราคาใช้ได้เลยนะเนี่ย ร้อยยี่สิบเหรอปูอืมอันนี้ร้อยสิบบาทหอย แต่ผมไม่ชอบกินหอยแต่ผมจะเอามารีวิวฮะเราจะเอาทุกอย่างมารีวิวนั่นเอง นี่มันมีนะแต่มันไม่ดีสำหรับอืมสำหรับเด็กๆที่ดูช่องเรางั้นเราเอาเป็นอ่าเลมอนแล้วกันนะครับ อืมเอาเป็นน้ำเลมอนแล้วกัน โอเคขอบคุณครับคุณลุง เอ๊ะผมจะนั่งกินตรงไหนได้บ้างนะ โอ้ยสักที่ริมชายหาดแล้วกัน มานี่ นี่เราต้องตั้งกล้องไว้ก่อนเราต้องตั้งกล้องไว้ก่อนใช่แล้วใช่แล้วอืมงั้นเอามุมนี้แล้วกันเนาะโอเค ฮ่าฮ่า อืม <coughs> สวัสดีทุกคนนะครับคือ ผมกลับมาแล้วซึ่งผมก็ได้อาหารมาตามที่ทุกคนได้เห็นเลยนะครับจะมีกุ้งนะครับมีปูนะ นี่แล้วก็มีหอยนะครับผมแล้วก็หอยนะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปนั่งพักผ่อนกันก่อนดีกว่า นี่เป็นไงคือ ที่นี่อากาศค่อนข้างที่จะดีนะครับผมแหมที่นั่งก็ถือว่าดีนะครับ อู้นุ่มสบาย นี่ครับโอ้เป็นไงเป็นไงโอเคผมจะหมุนกล้องให้ทุกคนดูนะครับว่าแบบ พื้นที่บริเวณนี้มันสวยขนาดไหนนะครับแล้วก็วิวที่ผมเห็นด้านหน้าผมมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มุมนี้ดีมากๆเลยนะ เนี่ยดีมากๆเลย <laughs> แหมเราก็ขาดแซวไม่ได้ซะด้วยเห็นไหมครับเนี่ยคือทะเลเลยนะเนี่ย คือสวยมากนะครับผม โอ้ยอากาศดีเหลือเกิน <coughs> สาม สอง หนึ่ง action โอเคผมก็ขอตัวไปรับประทานอาหารก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตอนที่เล่นน้ำเลยกันนะครับ โอเค ไปดูกันเลย โอเคครับผมก็ได้ทานอาหารเสร็จแล้วนะครับผมนะโอเคเราจะไปเล่นน้ำกันเลยดีกว่าซึ่งทะเลนี้ก็สวยงามแน่นอนและเหมือนว่าสาวคนนั้นจะแลมามองผมอยู่นะเนี่ยเขาแอบมองผมอยู่นะเนี่ยเอ้เขาก็จะแบบไอ้ผม influ ป่ะเนอะเออ
อินฟูท่านหนึ่งเลยอ่ะ
ผมถูกเป๊กถูกเป๊ก เดี๋ยวเราจะ ลงไปดำน้ำดูกันแล้วกันนะครับว่า มันจะ สดชื่นขนาดไหน โอ้ยมาดึงเย็นเย็นเย็น โอ้ยโอ้ยเย็นเย็นเย็น อืมเย็นอุ้ยกล้อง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  เอ้ย โอ้ยเดี๋ยวผมตั้งกล้องเอาไว้แล้วกันนะครับผมไม่อยากให้กล้องผมเปียก อ่าแป๊บนึงอ่าช่วงนี้ยิ่งต้องประหยัดงบบริษัทสักหน่อยโอเคมาเดี๋ยวเราจะลงไปเล่นน้ำกันผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าในน้ำนี่มันจะโอเคหรือเปล่าเงย ว้าว โอ้ เย็นมากเลยครับทุกคน เย็นสุดๆไปเลยว้าว ยาฮู ว้าว เดี๋ยวเราไปดำน้ำดูดีกว่า เอ้ยจ้า โอ้โหที่นี่มันดีจริงๆสีวิไลมาก โอ้โห จึ๊บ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  เหมือนลุงจะมีแว่นตากันน้ำด้วยหรือเปล่า ถ้าผมมองไม่ผิดเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมวิ่งขึ้นไปที่ทะเลแป๊บนึง ถ้าผมจำไม่ผิดนะเหมือนว่าลุงจะมีมาหน่อยซักเกอร์ มาใส่เรียบร้อยผมพร้อมที่จะดำน้ำแล้วเอ้ยเดี๋ยวกล้อง อืมโอเคผมก็ได้ซื้อซักเกอร์มาแล้วนะครับผมนะเราจะไปดำน้ำกันเลยดีกว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า มันจะเห็นปะการังหรือเห็นอะไรมากมายหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่เห็นอะไรหรอกนอกจากตัวของผม
ที่หล่อเหลา
เฮ้ย ฮัจจ้า อืม เอ๊ะ ทำไมอ๋อหายใจไม่ออกเดี๋ยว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  โอ้ย เหมือนเราจะดำได้แค่แค่นี้ <laughs> แต่อย่างน้อยเราก็ดูปะการังได้แหละว่านะใช่ไหม เออ ถ้าไม่ลงไปลึกกว่านี้ก็ดูได้เนี่ยเป็นไงโอ้โหใต้น้ำเรา สุดยอด นี่ครับไม่มีปลาไม่มีอะไรเลยหรอ แปลกเหมือนกันนะเนี่ย ผมว่าเราเล่นน้ำแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วแหละอืม เดี๋ยวเราไปรีวิวแบบที่พักกันก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราขอแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนโอเคผมก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วฮ่าสดชื่นจริงๆ เดี๋ยวเราไปที่พักกันก่อนดีกว่า อืม แม่สาวคนนั้นมองไม่หยุดเลย โอเคบ้านของเราจะอยู่ติดแม่น้ำใช่ไหมติดบ่อน้ำอือฮึ แล้วก็มีบ้านเก่าโอ้ทุกคนว่านั่นดิ ทุกคนเห็นไหม คือ อ่า นั่นมันบ้านใช่ไหมอ่ะ ทำไมมันดูเก่าขนาดนั้นอ่ะ ผมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมมันเก่าขนาดนั้น แต่ก็ช่างเถอะเดี๋ยวเราไปรีวิวที่พักกันก่อนเลยดีกว่าไปกันเลย โอเคครับ มา โอ้โห นี่ครับ ผมเปิดประตูเข้ามาก็ เจอเตียงคู่นะครับซึ่งเรามาคนเดียว ไอ้ยาโอเคไม่เป็นไร นะครับแล้วก็จะมีโต๊ะกินข้าวตรงนี้โอ้นาฬิกา ที่อ่านหนังสือเยอะแยะมากมายเลยครับ มีที่กดน้ำให้ด้วยเนี่ยตู้เสื้อผ้าที่เปลี่ยนเสื้อผ้ารองเท้าอู้ดีจังผมว่านะครับโรงแรมนี้มันค่อนข้างที่จะ โอเคเลยนะครับเกาะส่วนตัวตรงนี้นะครับที่พักก็หรูหรานะครับตามที่ทุกคนได้เห็นไป เดี๋ยวผมขอตัวไปพักก่อนนะครับ ไปเลย ง่ายในสุดก็ได้พักผ่อน เฮ้ย ผมหลับไปนานเท่าไหร่อ่ะ ตอนนี้มันกี่โมงแล้วอ่ะ โอ้ที่นอกเริ่มมืดแล้วด้วย ฝนก็ตกอีก ผมว่า ผมปวดฉี่มากเลยอ่ะ แต่ห้องน้ำมันอยู่ตรงไหนอ่ะ โอ้โห พอเป็นตอนกลางคืนแล้วมันดูน่ากลัวมากเลยนะเนี่ย เอ้ยไม่ไหวแล้ว ผมต้องไปเข้าห้องน้ำอ่ะ อุ้ยฟ้าผ่าโอ้ฟ้าร้องอ่ะ ตรงนี้หรือเปล่า เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ผ้าแดงของผู้หญิง ถ้าเราโอ้โหเราต้องผ่านบ้านหลังนี้เหรอ ทำไมผมไม่อยากจะผ่านเลยอ่ะ มันไม่มีอะไรใช่ไหมตรงนั้นนะ อุ้ย
นั่นใครอ่ะ เด็กผู้หญิงเหรอ ทำไมเขายืนแบบนั้นอ่ะ แล้วทำไม เฮ้ย ถืออะไรในมือด้วย นั่นคืออะไร ทำไมอ่ะ จะมีเด็กอะไรออกมาเดินช่วงนี้ เอาไงดี รอให้เขาไปก่อนไหม อู้ปวดฉี่ผมฉี่ตรงนี้เลยได้ไหมเนี่ยเอ้ย มันจะเล็ดแล้วพี่ เดี๋ยวผม เดินเข้าไป เจนิดแล้วกันนะครับ อุ้ย หายไปแล้ว โอ้ คืออะไรอ่ะ ถ้าผมหยิบกล้องมาถ่าย ถือว่าเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วกัน อุ้ยไกลมาก ไกลมากไกลมาก ไกลมากเดี๋ยวเดี๋ยวจะลาดละ แล้วผมจะออกไปยังไง เฮ้ย เข้ามาทำไม เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตามผมเฮ้ยเฮ้ย ทำไมทำไมเป็นผม เออเออ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตามผมมามันตามผมมา มันตามผมมา เฮ้ย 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 แล้ว ผมจะทำยังไง เดินอยู่รอบบ้านผมเลย คืออะไร คือยังไง อ่า มันเรื่องอะไรเนี่ย โห ผมบอกเลยว่าผมไม่มาอีกแล้ว ถ้ามันจะเป็นอย่างนี้อ่ะ เอาไงดี ข่มตานอน ข่มตาหลับ เฮ้ย เสียงอยู่ใกล้ผมมาก ผมนอนไม่หลับ ผมนอนไม่หลับแน่ ยังอยู่เหรอ เฮ้ยเหมือนจะไม่อยู่แล้วนะ เฮ้ยเฮ้ย เออ โอ้ย เมื่อคืนนี้มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น แล้วผมมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ผมถึงขั้นสลบเลยเหรอ โอ้ ไม่อยากจะเชื่อ ผมต้องมาเจออะไรที่โรงแรมแห่งนี้เนี่ย ผมรีบเช็คเอาท์ แล้วก็รีบกลับบ้านดีกว่าผมไม่ไหวแล้ว ผมอยู่ที่นี่ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย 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 โอเคผมรีบบอกผมรีบบอกอ่ะ อ่ะ โอ้ หวัดดีหลานเอ้ย อ่า ทำไมดูลุกลี้ลุกลนจัง
อืมไม่มีอะไรครับคุณปู่ คืออืมไม่มีอะไรครับ ใช่ครับ ใช่ครับไม่มีอะไรครับ
งั้นเหรอ เมื่อคืนนี้หลับสบายไหมหลานเอ่ย
อ่าหลับหลับอ่า <laughs> ก็หลับสบายครับคุณลุง อ่า
งั้นเหรอ เอ็งรู้ไหม ว่าที่นี่ เมื่อเดือนที่แล้ว มีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง มาที่นี่
ทำไมครับลุง
ก็ มันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยดีขึ้นยังไงล่ะ ครอบครัวนั้นเขามาสามคนพ่อแม่ลูก ลูกของเขาก็เพิ่งเจ็ดขวบเพิ่งจะเป็นเด็กวัยใสเลย เด็กคนนั้นล่าเริงมาก พ่อแม่เขาก็อัธยาศัยดีเข้ากับคนบนเกาะได้ทุกคน
งั้นเหรอครับคุณลุง แล้วคือเรื่องมันเป็นยังไงครับ
ก็ ครอบครัวนั้นมาพักร้อนกันที่นี่ แล้วเขาก็พาลูกสาวเข้ามาแนะนำให้ลุงรู้จัก เขาก็พากันมาคุยมาเล่นกัน และเด็กคนนั้นก็ได้ลงเล่นน้ำ หลังจากนั้น พ่อแม่เขาก็ขาดสายตาจากลูกของเขา เด็กคนนั้นก็ได้จมน้ำเสียชีวิต
จริงเหรอครับลุง
เด็กเด็กอ่าเด็กคนนั้นใส่ ชุดสีดำ ผมดำถือลูกกวาดใช่ไหมครับ ใช่แล้วหลาน เด็กคนนั้นน่ารักมาก ลุงนี่เอ็นดูนางสุดๆแต่ ไม่คิดเลยว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดที่เกาะเรา แล้วตั้งแต่วันนั้น คนที่มาเที่ยวบนเกาะ ก็จะเจอเด็กคนนั้นร้องไห้บ้าง มาเดินเล่นบ้าง หรือถ้าหนักสุดเลยก็เดินมาให้เห็นบ้าง คือเขาแทบจะไม่มาพักกันที่นี่เลย เพราะเขากลัวกันไงล่ะหลานเอ้ย งั้นเหรอครับคุณลุง อืม โอเคครับ เอ็งไม่ได้เจออะไรใช่ไหม อ่า ก็ ไม่ได้เจออะไรครับ อืม เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับลุง โอเคหลานเอาไว้ว่างๆแวะมาที่เกาะอีกนะ อ่ะอืมอ๋อโอเคครับลุงได้ครับ หวังว่า อืม เราจะได้เจอกันอีกนะครับคุณลุงอ่าโอเคคุณวัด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  คุณวัดครับรีบพาผมกลับบ้านเลยครับคุณวัด
เกิดอะไรขึ้นนะครับคุณกีม
คืออ่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัยสำหรับผมแล้วคุณวัด
งั้นได้ครับเดี๋ยวผมจะพาคุณกลับไปเดี๋ยวนี้แหละ
อ่าคุณวัดผมขอตัวก่อนนะครับ
คุณกีมจะรีบไปไหน
อ๋อคือผมมีเรื่องที่ต้องทำครับคุณวัด
โอเคไว้เจอกันนะครับคุณกีม
ไอ้ยา ลุงมาเล่าอะไรตอนนี้แล้วทำไมไม่เล่าตอนที่บอกว่าผมไปพักครับคุณลุง เฮ้อ แล้วผมจะการโอ้โหให้ตายเหอะ แล้วผมมาเจอเรื่องอะไรดีอ่ะอ้าวโอ้ย ผมต้องรีบมาฟุต ให้ทุกคน ไม่อยากจะเชื่อเลยโอ้โหผมต้องมาเจออะไรเนี่ยโอ้ย ไม่เอาแล้ว งานแบบนี้มัน มันเป็นงานที่ลำบากมาก แต่ถ้าเราคิดถึงคนในทีมมันก็ ได้ผมยอม สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเกม ทำไมดูรีบร้อนจัง
เออคือผมเอาฟุตมาให้ครับผมโอเค อ่าผมขอตัวก่อนนะครับ
เยี่ยคุณกิม เที่ยวสนุกไหมแก
อืมสนุกครับผมก็ฝากที่เหลือด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขอตัวไปพักก่อนนะครับผม
โอ้ยคุณกิมดูรีบร้อนจังคุยกับพวกเราอีกสักหน่อยสิว่าคุณไปเที่ยวมายังไง
อ่ะคือเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังทีหลังนะครับอ่าแต่ตอนนี้ผมไปขอตัวก่อนนะครับผมเหนื่อยจริงไม่ไหว
ได้ครับคุณกิมไว้เจอกันใหม่นะ
ได้ได้ได้อ่าถ้าถ้าเสร็จแล้วเอากล้องขึ้นมาให้ผมด้วยนะครับ ให้ตายเหอะให้ตายเหอะให้ตายเหอะ ไม่อยากจะเชื่อเลย ต้องมาเจออะไรพวกนี้อ่ะ
เฮ้ย โอ้ โอ้ย ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมจะต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ ไม่ทำได้ไหมอ่ะไม่เอาอีกแล้วได้ไหม แต่คนในทีมผมก็ต้องดูแล ผมทำแบบนั้นไม่ได้ ไหนๆก็เหนื่อยมากแล้ว ขอนอนพักเอาแรงหน่อยแล้วกัน เออ